ล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะส่งมอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่จำนวน 2 คันถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ธนาคารไทยพาณิชย์จัดสร้างและส่งมอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ขนาด 4 เตียง พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นจำนวน 2 คัน โดยคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ มอบให้แก่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล และสนับสนุนภารกิจของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ในการเพิ่มศักยภาพการจัดหาโลหิตอย่างพอเพียงและปลอดภัย เพื่อนำไปช่วยรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศโดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย พร้อมด้วยคุณเพชรพริ้งสารสิน ประธานอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ ในคณะกรรมการการจัดหาและส่งเสริมผู้ให้โลหิตแห่งสภากาชาดไทยรับมอบ พร้อมจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตในโครงการไทยพาณิชย์รวมใจไทยให้โลหิต ณ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะ โดยในโอกาสนี้พลอากาศโทฐานัทจันอำไพรองเสนาธิการทหารอากาศ สายงานกิจการพลเรือนและกิจการพิเศษกองทัพอากาศนำข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการนักเรียนทหารและทหารกองประจำการกว่า 100 คน เข้าร่วมบริจาคโลหิตด้วย สำหรับคุณผู้ชมเองนะคะขอเชิญชวนเลยค่ะผู้ที่มีสุขภาพดีร่วมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องค่ะโลหิตที่ได้รับจากการบริจาคแต่ละหนึ่งท่านเนี่ยนะคะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากกว่า 3 ชีวิตและการบริจาคโลหิตทุก 3 เดือนนอกจากจะเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วยังช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีกระตุ้นการทำงานของไขกระดูกได้และสามารถสร้างเม็ดเลือดใหม่ทำให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ทางไทยพาณิชย์ก็มีการจัดโครงการดีๆรับบริจาคโลหิตแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับจะเข้าไปบริจาคที่ทางด้านไทยพาณิชย์เองก็ได้นะครับหรือว่าตอนนี้มีรถเคลื่อนที่นะครับที่ทางไทยพาณิชย์บริจาคไปเนี่ยก็น่าจะมีการกระจายจุดในการรับบริจาคเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ควรสนับสนุนกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ